ตาครับผมครับอันนี้อันนี้ปิดตาข้างเดียวเหรอครับคืออะไรครับ
ไม่ใช่
อ่ะคืออะไรครับ
มันคือส้มตา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเล่นเกมวาดรูปแล้วก็มาทายกันนะครับ เราจะวาดกันคนละหนึ่งแผ่นครับ แล้วก็มาทายว่าเพื่อนวาดรูปอะไรกันบ้างครับ เอาครับ ผมจะเริ่มวาดก่อนนะครับ คนแรกครับ ครับ ผมวาดเสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับ วาดวาดต่อเลยครับ เดี๋ยวเรามาสลับกันนะครับ เอาครับคนที่สี่วาดเลยครับ เร็วสิครับ
เราแบบ ใช่ครับ
โอเคครับ เราจะมาสลับกันนะครับ สลับไปเลยครับ
เรา
ครับต่อไปเลยครับ
หัวฟิก
ที่ไหน
เราจะเขียนที่แผ่นไหนครับคุณภูมิครับ
โอเคครับ เราเราจะเขียนคำตอบไว้ข้างที่รูปที่วาดนะครับ
โอเคครับ
นี่ครับเสร็จเสร็จกันยังครับ
เรา เราจะเฉลยดีนะครับ
เฉลยแล้วครับให้ให้ทายครับผมเริ่มก่อนนะครับผม อันนี้เป็นของ คนนี้ครับ พี่พี่ดอนครับ นะครับผมได้ดอกไม้สีน้ำเงินครับ นะครับ ได้ได้อะไรครับ
ใจตกหลุม
ไหนให้
ไม่ไม่
ให้ผู้ชมดูครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ถูก
ไม่ใช่ครับ
ครับ
ครับต่อไปเลยครับ
หัวใจหักครับ
นักบินครับ
เราจะเฉลยเลยครับ
เฉลยเลยครับ
ผมถูกไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
เอ้าไม่ถูกได้ไงนี่ ผู้หญิงแล้วก็เครื่องบิน
นี้สาวนักบินครับแอร์โฮสเตสครับ
อ๋อคือนักบินไม่ใช่
ฟิกฟิกได้ของใครครับ
อ๋อ
ได้ได้ได้ของผม
ตอบตอบอะไรครับ
ลองดู
ให้ให้คุณผู้ชมดูด้วยครับ
ไม่ไม่ มันไม่ใช่ครับ
อืมบาสได้ของใครครับ
แม่ของ คุณภูมิหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับใช่
ผมตอบว่าหัวใจหักนี่ถูกไหมเนี่ย
ไม่ไม่ถูกครับไม่ถูก
มันคืออะไรครับ
คือ ใจแตกครับใจแตก
อันนี้ของใครครับ
อันนี้ของใครครับ
ผมผมเองครับ
ใช่ครับ
ตอบอะไรครับ
ไม่ใช่ครับเป็นใจหัน
ใจหันคืออะไรครับ
ใจ
ก็มีดเออมีด
ใจหัน
ไม่ใช่ตะกล้อง ตะกล้องดูเลยครับ
ใจหันแล้วให้ไอ้ตากล้องดูหน่อย
เนี่ยหัวใจครับ
แล้วก็มีด
มีมีครับหันครับไม่ไม่ใช่หลุมครับ
แล้วมีเขียงมาได้ไงครับ
ไม่ระบายเหรอครับ
ใช่
โอเคครับ ครับเราไป รอบที่สองกันนะครับครับ
เราเราจะวาดที่แผ่นนี้นะครับเราจะวาดที่แผ่นนี้นะครับ
แล้วแล้วคุณไม่ทายเหรอ
อะไรครับ
เราจะวาดที่แผ่นนี้เลยครับ
แผ่นแผ่นนี้เลยครับ ต่อกันเลยครับ
ครับคิดก่อน เสร็จแล้วครับ
ยังครับใกล้ใกล้เสร็จแล้วแป๊บนึงครับ
เสร็จเลยครับ
โอเคครับเสร็จแล้ว
สวัสดี
เอาไปเลยครับเอาอย่างนี้ไหมครับ
ครับ
สวัสดี
อะไรวะ
ของใครวะเนี่ย
เหี่ย เหี่ยวะ
จริง
ครับเริ่มเขียนคำตอบไปเลยครับ เริ่ม
เขา อ๋อผิดด้านหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่ใช่
เร็วหน่อยครับเร็วหน่อยครับ
คืออะไรครับ คืออะไรครับ
ว่าเหี้ยอะไรวะ
คืออะไรครับ
เสร็จกันยังครับเสร็จกันแล้วยัง
หัวตัว
โอเค
ครับ ขอบคุณพี่ก่อนเลยครับ
เนี่ยครับ การ์ตูนสู้รบ
<laughs> ได้ของใครครับ
ของ บ่าวดาวครับ
บอดอน
ถูกไหมครับ
ไม่ถูกครับ
มันคืออะไรครับ
มันคือหมูถือดาบครับ
เดี๋ยวตากล้องเราซูมเลยนะ
นี่ครับในไหมครับก็พี่บินครับพี่บิน
คนคนต่อไปได้ของใครครับ
หัวตัวเลยอะไรครับ
ของแม่ของ คุณภูมินะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้ให้ให้ทางบ้านดูนะครับมันคืออะไร
คืออะไรครับอันนี้อันนี้คืออะไร
มันคืออะไรครับ
คือหัวขาดครับหัวขาด
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ
อะไรครับ
อันนี้
อันอันนั้นหน้ายุ่ยครับ หน้ามันยุบเข้าไปครับ
ฮะ ฮะ มันดูยังไงครับ
อันนี้อะไรอ่ะ คือว่าหาอยู่อีก
อันนี้เออตายแล้วผมครับอันนี้อันนี้ปิดตาข้างเดียวเหรอครับคืออะไรครับ
ไม่ใช่
คืออะไรครับ
ก็คือส้มตา
ส้ม
ส้มตา เป็นส้มตา
ส้มตายังไงครับมันไม่เห็นส้มเลยครับตอนแรกผมจะเขียนว่าระเบิดตาแล้ว
ระเบิดตา
อืมมันมันเขียนงี้เหรอครับ
แล้วแล้วของ
ถูกถูกไหมครับ
ไม่ผิดครับผมผิดครับ
ครับอันนี้ของใครครับนี่
ของผมครับ
อันนี้ถูก อันนี้ถูกไหมครับแอบแอบดูขอรักกันครับ
ไม่ครับอันนี้ อกหักครับ
โอ้อกหักแล้วครับเนี่ย แค่อกหักครับ
ส้มตา
<laughs> โอเคครับ
เดี๋ยว
ไปครับรอบที่สามครับมาต่อเลยครับ
นะครับเราจะวาดต่อไปนะครับ ได้ส้มตาเลย
อะไรดีวะ
ครับเสร็จกันยังครับ ครับเริ่มสลับเลยครับ
ประมาณนี้เลยครับ
นี่ครับ เอามาหน่อยครับ
ไอ้เหี้ย
อะไรครับเนี่ย
ว่า
ครับเริ่มเริ่มเขียนคำตอบกันได้ครับ
อะไรครับ อะไรครับ
ง่ายๆครับผมผมง่าย
อย่างนี้
อะไรนี่
เอ้ย อะไรเนี่ย
อะไรครับพวก
นี่ นี่ในเป็นส้มครับ
เราเติมด้วยเหรอครับเติมได้เหรอครับ
ไม่มีครับ
เสร็จแล้วครับ
ผมก็เสร็จแล้วครับ
เฮ้ยผมไม่รู้ว่าผมน่าคำนี้ผมน่าจะผิดครับ หมดคำ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
นี่ครับเอาคุณภูมิครับเริ่มที่คุณภูมินะครับ
อะ
เริ่มที่คุณภูมิครับ
เนี่ยผมผมไม่เข้าใจครับ เนี่ยครับ ของเช็คใช่ไหมครับ
อันนี้อันอันนี้อันนี้น้ำครับ
อันนี้คืออะไรครับ ตอนนี้น้ำครับ
น้ำแล้วก็ปลาครับเป็นแบบน้ำปลาใช่ไหมครับ
ครับ
สองคืออะไรครับทูครับน้ำปลาทู
ครับ
โอครับโอ โอดำ
โอ้ดำเหรอครับโอ้
ครับ
ผมตอบผิดครับ
น้ำปลาทูโอดำครับ
ผมหมดหมดคำจะคำครับ
คืออะไรครับ
ไม่รู้ครับผมไม่รู้
เอา
ครับต่อไปเลยครับ
อันนี้ครับ เจดีคนเป็นหมาครับ นี่ครับนี่เจดีนะครับตอนแรกผมคิดว่าขี้ครับ แล้วก็นี้คนมันถือก้นครับตอนแรกผมคิดว่ามันนั่นครับแต่มันน่าจะเป็นหมาครับใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
คืออะไรครับ
อันนี้ขี้ค้านครับ
ขี้ขาน
ขี้หมาหรือเปล่า
ขี้ขาน
ขี้คานแล้ว
เอ้ยขี้คาน อะไรครับสองร้อยคิวครับเนี่ย ขี้คาน
ของผมนะครับ ที่แรกผมคิดว่าเป็นเป็น ที่แรกผมคิดว่าเป็นส้มนะครับ แล้วอันนี้
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ประตูครับ ผมแล้วผมนึกว่าเป็นระเบิดครับผมเขียนว่าระเบิดเวลามึงเถอะครับ
ไม่ครับก็ใกล้เคียงอันนี้เป็นส้มจริงครับ
ส้มอะไรครับ
ส้มแก้วครับ
สมแก้ว
คืออะไรครับส้มแก้ว
สมแก้วคืออะไรครับนะครับต่อไปเลยครับ
นี่ครับตาแล้วก็ผู้หญิงครับ
ผู้หญิง
ตาตาแหมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับคืออันนี้ครับมองหน้าครับ
อะไรครับอะไรครับ
บอก
หน้าเหรอ
ครับวาดวาดต่อไปนะครับ
ผมจะบอกส้มตายไม่หายแล้ว
เลยครับ
ครับเสร็จกันหรือยังครับ
นะครับผมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ครับสลับเลยครับ
อ้าวทำไม
ฮะ
ไปไหนครับให้ผมเอาไหนนี่เหรอครับ
ใช่ครับ
ครับเริ่มเขียนคำตอบครับ
ให้มันมีด้านหน้าด้วยนะ
โอเค
อะไรเนี่ย
ครับผมเสร็จแล้วครับ
อะไรครับนั่น
ผมรู้แต่อันหลังครับ
รอคุณคนเดียวนะครับคุณ ดอน
ครับเสร็จหรือยังครับโอเคครับเริ่มเลยครับ
ได้ครับเสร็จแล้ว
ไม่เลยให้จริงๆนะครับ
นี่ครับ สามเหลี่ยมแจกันแล้วก็ม่านครับสามเจม่าน
คืออะไรครับสามเจมาน
ก็ม่านครับ
สามเจมาน
ไม่ใช่ครับ
สามเจสารครับ
ผมผมผมคือผมเป็นคนคิดว่ารูปนี้ครับอันนี้คือหน่อครับ หน่อโอนะครับ
นอ
<laughs> ใช้เวลาดองไหมครับ
นอโอครับโอ้โหคิดไม่ได้ครับ
อันนี้
โอเคครับ
อันนี้อันนี้ของผมเป็นรูป
อะไรทำไม
รูปรูปตกใจกับคำถามครับคือแบบอะไรทำไม ใช่ไหมครับถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เอ้า
ถูกครับ
เอา
<laughs> ถูกครับถูกถูก เอาต่อไปเลยครับได้อะไรครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้นะครับหัวใจครับ
ไม่ใช่ครับ
คืออะไรครับ
คือไว้ใจอ่ะก็กระดาษจะสี กระดาษเป็นสีขาวขาวภาษาอังกฤษก็ไว้ครับแล้วก็ใจ ผมภาษาเว้นให้คุณเหมือนกัน
ไว้ใจ
ถ้าถ้าถ้าคุณ ถ้าคุณเขียนมาอย่างนี้ผมก็ วง
ผมตอบผมตอบว่าใจว่าง
วง ผมผมผมตอบว่าหัวใจวงกลม
เอา
เอาของของผมครับเนี่ยครับรถรถบวกเท้าครับขับรถกวนตีนครับ ใช่ไหมครับ ของใครครับโอ้โหครับ
ของใครครับ ถูกไหมครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้
คืออะไรครับ
อันนี้ภูมิครับมันขับรถครับมันขับรถแกนครับ
แล้วอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ลูกกุยครับ
ลูกกุยเหรอครับ
แกนลูกกุยครับ
แกลูกกุย
ใช่ครับ
โอเคครับ
เออนึกว่าตีนครับ
ตอนนี้เวลาเราก็ได้หมดแล้วนะครับ
ครับ
ก็
ต่อไปเลยครับ
คลิปหน้าเป็นอะไรก็ ไม่รู้ครับ นะครับสวัสดีครับพี่ก้อง
เราชมครับเราชมครับ
พี่ก้องนะครับ